จะมารีวิว ซุกี้ใส่ไข่ใส่ ใส่บรอกโคลีใส่ผัก ใส่ไข่ ผสมกันแล้วก็ผัดลงไปเลยนะครับ
ก็ผัดสิ อืม เสร็จหรือยังครับลูกค้ารออยู่ครับ
ตักขึ้นแล้วครับใกล้จะตักขึ้นแล้วครับแต่ว่ากำลังจะผัดอยู่ครับ ผัดอีก
กี่บาทครับ
เดี๋ยวหนูต้องผัดก่อนนะคะหนู
อ้าว ยังไม่เสร็จเหรอ
หนูผัดปลาหมึกอยู่
อ๋อเหรอครับ เสร็จยังครับ เสร็จหรือยังครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เอา ผัดฝาด้วยเหรอ
จะได้กินกับ
โอ้ผัดผัดผัดฝาด้วยเอา ทุกอย่าง